ร้านอวยพรพระเครื่องครับ เหรียญรวยมหาศาลนะครับ พญาครุฑหมื่นยันต์พันคาถามหาเวท ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับของร้านอวยพรพระเครื่องมาแล้วนะครับนะครับที่หลวงพ่อพัฒน์เสก ถ้าลูกค้าท่านใดนะจองไว้เตรียมตัวรับได้เลยนะครับผมร้านสั่งมาสองลัง นะครับผมเพื่อให้เพียงพอความต้องการของลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องนะครับวันนี้มาแล้วนะครับเหรียญรวยมหาศาลที่ลูกค้าตั้งหน้าตั้งตารอกัน นะครับของร้านอวยพรเรา นะยกมาสองลังนะครับเพื่อบริการลูกค้านะครับ นะครับเหรียญรวยมหาศาลของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ท่านที่จองไว้เตรียมตัวรับ นะครับลูกค้าจองเตรียมตัวรับนะครับ ส่วนลูกค้าที่ไม่ได้จองเดี๋ยวรอลูกค้าจองนะครับถ้ามีฝากปล่อยผมก็จะโพสต์ในเพจ ใน YouTube ต่างๆนะครับก็เตรียม นะครับเตรียมเช่าบูชากันไปนะครับผม สวยนะครับผมรุ่นนี้ นะครับผู้ชายคงชอบ นะครับ มีพวกแบ็คโรเดียมนะฮะ ลงทอง นะฮะถ้าไปข้างขวาสุวรรณข้างล่างก็ข้างหลังก็สวยนะครับเป็นหมื่นยัน นะครับนี่พวก ไหลธงชาติ กระไหลทองไหลธงชาติ รุ่นนี้ลูกค้าลุ้นกันแทบตายพิธีดีนะครับเสกถึงสองครั้ง นะครับหลวงพ่อพัดด้วย นะครับมีหลวงพ่อพัดมีเกจิหลายท่าน นะครับ ขอแสดงความยินดีกับลูกค้าที่ได้จองทันนะครับผม ร้านก็เกือบจะไม่ทันเหมือนกันนะฮะ เกือบจะยกไม่ทันเหมือนกัน นะครับ นะครับถ้าสนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ